คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเรามาดูแนวทางรวมหวยหุ้นงวดประจำวันที่ 8 เดือนมีนาปี 64 กันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เรามาดูผลของวันที่ 5 กันก่อนเลยนะคะ แนวทางรวมหวยหุ้น วันที่ 5 เดือนมีนานะคะเพื่อนๆนิเคอิเช้านะคะนิเคอิเช้า 11 นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข 1 นะคะก็จะเข้า 11 นะคะแต่เลขที่ต้องเจาะให้ไม่มี 11 นะคะเราเข้าแต่เลขวิ่งเนาะ00 เราไม่เข้านะคะ นิเคอิช่วงบ่าย 32 เราไม่เข้าค่ะ 79 เราเข้าตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆเลขที่ต้องชอบนะคะ79 นะคะจีนช่วงเช้านะคะ 51 เราเข้าแต่เลขวิ่งนะคะก็คือเข้าเลข 1 วิ่ง 1 เนาะแล้วก็เลขเบิ้ล55 เราไม่เข้านะคะ ต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลเลยนะคะของวันที่ 5 เนาะช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายจะออก231 ค่ะ231 เราก็เข้าเป็นเลขวิ่งนะคะวิ่ง 1 เนาะเข้าเลขวิ่งค่ะ ส่วน 75 นะคะเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆ75 เราไม่เข้า ส่วนห้างเสงช่วงเช้านะคะ540 เพื่อนๆคะเราเข้าตรงๆเลยค่ะ ตรงๆเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข 4 ก็เข้าอยู่แล้วนะคะ ส่วน 2 ตัวล่างนะคะออก 39 ค่ะเพื่อนๆเราเข้าตรงๆอีกแล้วนะคะเป็นเลขที่ต้องชอบค่ะ เราเข้านะคะเลขในตารางนะคะเลข 3 กับเลข 9 นะคะเลข 4 กับเลข 0 นะคะเพื่อนๆ เรามาดูห้างเสงช่วงบ่ายกันต่อนะคะ ออก829 นะคะเพื่อนๆอันนี้เราไม่เข้านะคะ2ตัวล่างออก50เราก็ไม่เข้าค่ะ มาดูไต้หวันกันต่อเลยนะคะไต้หวัน523 523เราไม่เข้านะคะ แล้วก็81เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง8ก็จะเข้าหลัก10นะคะเพื่อนๆแล้วเลขที่ต้อง ให้กันนะคะเข้าเป็นตัวกลับค่ะ เข้าเป็นตัวกลับนะคะ18ส่วนเกาหลีนะคะเพื่อนๆมาอีกแล้วนะคะเลขเบิ้ลค่ะถ้าเล่นวิ่งก็เข้าทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็51ค่ะมา อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ มาจีนเช้าแล้วก็มาเกาหลีอีกนะคะเราก็ได้เป็นวิ่งหลักหน่วยนะคะ อันนี้เลขวิ่งเราเข้านะคะแล้วก็สิงคโปร์นะคะเพื่อนๆสิงคโปร์385เราไม่เข้านะคะแล้วก็2ตัวล่างออก93เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะอันนี้39เนาะอินเดียค่ะ532เราไม่เข้านะคะ76เราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆรัสเซียค่ะ818เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ48เราเข้าตรงๆค่ะเพื่อนๆ ท่านไหนที่รูด4ก็คือโอเคผ่านฉลุยเลยนะคะ อันนี้เราเข้าตรงๆค่ะ2ตัวล่างของรัสเซียนะคะไปตามกันต่อที่เยอรมันนะคะเยอรมัน096เราไม่เข้านะคะ65เราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆอังกฤษค่ะ052อันนี้เราไม่เข้านะคะ36ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ มาดูกันที่ดาวโจนส์ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะเพื่อนๆดาวโจนส์เราเข้าตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ตามถึง ช่วงตี 2นะคะเพื่อนๆดาวโจนส์เราเข้าตรงๆเลยนะคะ แล้วก็95นะคะเพื่อนๆ95เราไม่เข้านะคะ เราเข้าเยอะนะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆหลายเลขมากเลยนะคะมีทั้ง14 40 48 39แล้วก็79นะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อนะคะ แนวทางรวมหวยหุ้นนะคะ งวดประจำวันที่8เดือนมีนาเลขในตารางรวมหุ้นนะคะเพื่อนๆมีเลข7เลข8เลข5เลข1เลข2 3แล้วก็0นะคะ เลขเด่นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมทุกๆคลิปนะคะเพื่อนๆเด่น1กับ2นะคะ งวดวันที่5เลข1กับเลข2ก็มาเยอะนะคะเพื่อนๆเราตามเลข2กับเลข1อีกวันหนึ่งนะคะลองดูเนาะ เลข4ก็มาเยอะนะคะเราตามเลข1กับเลข2นะคะเพื่อนๆเด่น1ก็จะมี1 0นะคะ1 2 15 แล้วก็ 18 นะคะ ส่วนเลข 2 ก็จะมี 20 25 27 แล้วก็ 28 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 5 นะคะ กันเลข 5 มี 50 นะคะ 51 57 ค่ะ แล้วก็ 58 นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ 03 ค่ะ 38 นะคะ 38 78 แล้วก็ 80 นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลข 1 รูดเลข 2 เน้นๆนะคะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญ ต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปนะคะ ซื้อหวยอย่าลืมนะคะ อย่าลืมตัวกลับด้วยค่ะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวย เพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อไปทำบุญนะคะ จะได้เป็นการต่อบุญค่ะ เพื่อนๆจะได้โชคดีถูกหวยตลอดนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย